นะนั่นมัน เคนพาเช่แต่แต่นี่มันสเปซอีชา มีเพชรอยู่หมื่นสองพันต้องออกมาแล้วนะ สิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าเคมปาเช่ ไม่ก็โยรุวิชาก็ได้ จริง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  อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เคมปาเช่ โอ้ my god ทำไมมาล่างนี้เลยวะเฮียกดรับเพรชฟรีดีกว่า เออ เอ๊ะ เฮ้ กดรับเพชรจากตรงนี้ไม่ได้ โอ้ my gosh สมแล้วที่เป็นบัค Vanguard Lift Shop นี่มันคืออะไร ไหนดูซิ Lift Shop คืออะไร ยูฮาบะอาอันนี้คืออะไรเนี่ย World Stone อะไรไม่รู้ใช้ใช้ห้าร้อย ห้าซื้ออันนี้ รีโร โอ้ นี่มันเกมที่ดีนี่นะ มันเหมือน เอ เอ เกมกระโปรงโอเคไม่มีอะไร หลักๆก็มี reroll ไหนไปดู shop นู้นดิ Love Shop สวัสดี Space Eastern เกออร่าแชร์อย่างนั้นเหรอนะนี่มัน ไอชิมอะ เอา กูกำลังเล่นมุกเลย กลับมาอีกทีตู้ก็กลายเป็นคิสเคไปแล้วไปไปเปิดคิสเกะกันต่อดีกว่าน้องๆ เหลืออยู่แค่ เจ็ดพัน ไม่มีการันตีแต่คงได้แหละใช่ไหมน้องๆ ใช่กูต้องได้ ขอเหรอ ไอ้เหี้ย โอเคออกแล้วเฮ้ยใช้นี่ด้วยเหรอ What the hell Oh my god Shiny Hunter ไม่มีด้วยซ้ำมึงก็ขยันออกจริงๆ โอ้เหม็นสวยเลยกระโปรงทะลุไอ้เหี้ยมันไม่ใช่กระโปรงนี่หว่ามันคืออะไรแท่งขาวๆสองอันระหรือว่า ขาที่สี่กับสาม Love Portal Duo อยู่นี้นี่ว่าเพิ่งเห็นอ้ายได้ข่าวมาจากลุ่มแม่น้ำไนล์ว่า Love Portal จะต้องใช้สองคนขึ้นไปในการเล่น Oh my god โตคุณใครอะ กูไปกับกูเลยแล้วกัน ลักพาตัวเด็กที่ไหนก็ไม่รู้มาด้วยเฉยเลย เฮ้อมีอะไรบ้าง Double Double Sand Village กูไป Sand แล้วกัน ไหนดูซิมีอะไร โอ้ เกมกระโปรงเก้าอี้ใช้ห้าหมื่นตัวละครใช้แสนหนึ่ง reroll อันละหนึ่งพันเชียร์เคแล้วคือแบบถ้าฟาร์มคนเดียวได้มันไม่ว่าอะไรไงแต่คือกูต้องอยู่กับเพื่อนก็แบบว่าต้องลำบากเพื่อนมาฟาร์มกับกูนะ แม่เล่นตั้งนานลืมใส่โค้ดเฉยกูเหลือเชื่อจริงๆอุ้ยสิบ reroll แต่ภายในสิบ reroll นี้แหละคีซึเกะคุงของข้าพเจ้าจะมีอะไรเฟี้ยวๆแปะตัวแล้ว โอเค กูอยู่ที่บลิสนี่แหละไอ้รู้ตัวอีกทีอีตู้ก็รีเป็นโอริวอีซูซูดีแม็กซ์ไปซะแล้ว แต่เพชรมีแค่ สี่พัน จะได้ไหมนะสิบโลก็พอและอูริว ใช่ไหม อ้าว ยังหรอก ไม่ออก Rift จะมาในอีกสิบวิสเดี๋ยวพี่จะตบให้ดูเองน้องๆ พรีได้แน่นอนไอ้น้อง เอ้ยนี่มันพันนี่ นี่ไม่ใช่ Quincy Palace แต่นี่คือ Quincy Palace Oh my god โอ้โห ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่น้องๆ ตอนนี้ เอฟ พี เอส พีเหลือยี่สิบกว่า ตัวละสามล้านพอมสู้ไอ้เหี้ยแต่กูว่าไม่เอซันก็อีจิกะมาแล้วว่ะแชทเชื่อกูดิ
นี่กูอยากให้โอฮิเมะ
กูหมดแล้วไอ้เหี้ย
สุ่มไป พันไอ้เหี้ย
มินมีเลย กูจะเป็น Decade ยี่สิบเอ็ด Monarch อิชทา shiny แล้วว่ะยี่สิบเอ็ด โอ้โหเซิร์ฟนี้กดโคตรช้าเลย ถึงแม้โอริฮิเมะจะอยู่ข้างตู้แต่อ้ายจะไขว่คว้าคุณนางมาให้ดูเอง ชิวจ้าเด้อครับน้องๆชิวจ้าไหนดูโมเดลหน่อยดิโอริฮิเมะเอ้ยไม่ใช่โอเรฮิมิโอ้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 ยมองมาทั้งเกมออกโมนาดมาแค่สองตัวโอ้เกมไม่รับกูเลย
จริงกูก็สองตัวเอง
โอ้
กูสองกูก็สองตัวนะ
เราส่วนมากในนี้สองตัวหมดเลยป่ะไอ้บิ๊กก็สองป่ะ
มีแค่สอง
สองตัวสองตัว
เออแม่งทุกทุกคนในนี้ได้สองตัวหมดเลยอะเกมไม่รักเราเลยอะโอ้
ไอเบลโมนา
ไอเบลสองตัวโมนาดของมึงตัวอะไรบ้างนะ
โซล่าสี่ตัว
แล้วอีกสองคนหายไปไหนไอวิมหลุดหรือเปล่าเรืออะไรแล้วทำไมมึงเห็นเหมือนกูไหมมันมี change line up at เย็น skip wave
มี select unit ด้วย
เห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
โอ้บักเวน
บัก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 แวนการ์ดบักแวนการ์ดบักแวนการ์ดออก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 บักแวนการ์ดบักแวนการ์ดแอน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 ไม่ได้เล่นหรอกพวกมึงอ่ะแอนแอน
เพลิ
พ่อ
เยอะกูอยากได้ปืนลูคาร์ดว่ะไอ้เหี้ยอยากได้แค่คอน
ปืนกระดาษปืนกระดาษอะ
อยากได้ความเป็นติดปืนมันแค่นั้นแหละ
ไม่ให้หรอก
เป็นเหี้ย
ป่ะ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  เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเบลไม่เอาไม่เอากลัวกลัวกลัวกูไม่ได้ล้อมึงเป็นปืนกระดาษเบลเปล่าเปล่าเปล่ากูไม่ได้ล้อมึงเป็นปืนกระดาษเปล่า
กูขอโทษเบลเบลใจเย็นเบล
ใช่พี่
ไอเบล มึงมึงเห็นไอเซนตัวที่สามของมึงป่ะวะไอเซนออกลูกกับเบลไอเซนก็ออกลูกมาเหรอ ไอเซนก็ออกลูกมาวะต้องมีตัวเยอะๆแล้วให้มันแบบกด debuff ใส่คนรอบๆตัวเองก็จะได้พลังเยอะมี limit ไหม มันไม่มี limit โอ้โห what the hell What the hell บะมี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  โซโซซตี้เต็มเลย ไหนดูแต้มหน่อยสิอุ้ยหนึ่งแสนแล้วหนึ่งแสนแล้ว จริงเหรอวะพี่
ไม่จริงซื้อนี่โล
แต่มึงว่า ถ้าเกิดกูซื้อไปจะออก shiny ป่ะวะไอเบล
ไอตูด
ใช่นี้
ฮะ
ใช่ไหมนาย
เข้าตัวไปเลย อย่างนี้เลย
อ่าไม่มี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย shiny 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 อุ้ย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 
ลงทุนซื้อสามตัวไหม extension
What the fuck ซื้อเพิ่ม
มันมีดาวไง
อีโบนก็น่าจะใช้
ดู
หนึ่งอันแหละ
ผมว่าสาม
ใช้ยี่สิบอัน ซื้อบลูคุง ซื้อบลูคุง
จะมารู้จริง
ซื้อบลูคุงแต่ว่า หนึ่งอันเบลหนึ่งอัน ไม่มีดาว แต่มึงว่าสองโลเนี้ยกูจะได้ โอ้ยลูกกิ้งเมาส์กูจะได้โมนาดปะวะแชทภายในสองโลเนี้ย
สองโลนี้
เฮ้ยทักจังเลยว่าเฮียโค้ดไม่พูดมากครับสองโลพอ
ได้ใช่ไหม
เปิดกล้องแล้ว สี่พันห้าเบลกูว่าโกจีต้า
ผมมีหมื่นห้า
ไม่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 เจ็ดพัน
แม่งไม่มีเฮียอะไรเลย
แต่เจ็ดพันนี้แหละโกจีตา โกจีตา โกจีตา โกจีตา
โกเกะ
โก เกมกัน
เข้ามาเติมเต็มดวงใจน้อยทีนะแค่ต้องการให้คุณนั้นมาอยู่เคียงข้างฉันก็พอมาช่วยทำให้หัวใจดวงหนึ่งนี้ต้องไว้วันเป็นดังสายลมจากฟ้าที่พัดผ่านมาหัวกระหน่ำ